เดี๋ยวต่อไปเราจะไปต่อกันที่ Versailles Palace หรือว่าพระราชวังแวร์ซายนะครับที่กรุงปารีสนะครับ แต่ว่าช่วงเช้านะครับเราก็ได้แวะร้านคาเฟ่หนึ่งนะครับที่ชื่อว่าคาเฟ่ดิฟอเร่นะครับ แล้วก็เมนูที่เราสั่งที่ร้านคาเฟ่แห่งนี้ก็คือเป็น hot chocolate นะครับตามรูปนะครับ แล้วก็มีวิปครีมแยกมานะครับ แล้วก็ครัวซองนะครับที่ร้านคาเฟ่ดิฟอเร่นะครับเป็นอาหารเช้าที่เราสั่งนะครับ ก็ครัวซองก็เป็นอาหารขึ้นชื่อนะครับของฝรั่งเศสนะครับ ร้านคาเฟ่ดิฟอเร่ที่เราแวะกินอาหารเช้านี้นะครับ เป็นร้านชื่อดังของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศหน้าร้านนะครับ ช่วงเช้ามืดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะเดินไปขึ้นรถไฟ RER นะครับ เพื่อไปพระราชวังแวร์ซายนะครับ อันนี้เราก็เดินผ่าน Cathédrale Notre-Dame de Paris นะครับ เป็นโบสถ์นอเทอร์ดามนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟ RER นะครับ จากกรุงปารีสนะครับ เพื่อไปลงที่พระราชวังแวร์ซายนะครับ รถไฟ RER ก็เป็นรถไฟที่วิ่งระหว่างเมืองนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศบนรถไฟ RER นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตั๋วที่ซื้อขึ้นรถไฟนะครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาถึงที่พระราชวังแวร์ซายหรือว่า Versailles Palace แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ลานด้านหน้าของพระราชวังแวร์ซายนะครับ แล้วก็นี้เป็นแผนที่ของพระราชวังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าหลุยส์ที่ 14 นะครับ ที่ตั้งโดดเด่นอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศด้านหน้าของพระราชวังแวร์ซายนะครับ พระราชวังแวร์ซายนะครับเป็นหนึ่งในพระราชวังที่ยิ่งใหญ่และก็หรูหราที่สุดในโลกนะครับ ตั้งอยู่ห่างจากกรุงปารีสไปทางตะวันตกเฉียงใต้ประมาณ 20 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองในยุคกษัตริย์หลุยส์ที่ 14 แห่งฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เป็นตั๋วที่ซื้อมาเพื่อที่จะเข้าชมภายในพระราชวังนะครับ พอเราผ่านด่านตรวจเข้ามานะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงด้านหน้าของพระราชวังแล้วนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยรายละเอียดสถาปัตยกรรมแบบบาโรกนะครับ อันนี้เป็นด้านในของพระราชวังนะครับ ก็เราก็จะเดินไล่ชมเรื่อยๆภายในของพระราชวังแวร์ซายนะครับ ก็ภายในพระราชวังแห่งนี้นะครับ มีห้องมากกว่า 2,300 ห้องนะครับ แน่นอนเราเดินดูไม่ครบอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เราจะเน้นไปที่จุดสำคัญนะครับ เริ่มจากห้องโถงใหญ่นะครับ หรือว่า Grand Hall นะครับ ที่ใช้สำหรับต้อนรับแขก และก็การแสดงโอเปร่าในอดีต ก็เดินชมในพระราชวังเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีห้องทำงานของกษัตริย์นะครับ ห้องเสริมสวยของมเหสีนะครับ หรือว่าห้องพระราชินีนะครับ อันนี้เป็นห้องพระราชินีหรือว่า Queen's Chamber นะครับ เป็นเตียงนอนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นพวกอาคารโถงต่างๆนะครับ ด้านในนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นด้านหน้าของพระราชวังนะครับ ก็จะมีซุ้มหน้าต่าง เสาแล้วก็ลวดลายปูนปั้นทองคำที่ออกแบบให้สะท้อนแสงอาทิตย์ในช่วงเช้านะครับ สื่อถึงพลังแห่งพระราชานะครับ ถ้าดูแค่ด้านหน้าของพระราชวังนะครับ ถ้าเทียบกับพระราชวังเชิงบุญนะครับของประเทศออสเตรียนะครับ ส่วนตัวผมว่าพระราชวังเชิงบุญที่ประเทศออสเตรียนะครับ สวยกว่าพระราชวังแวร์ซายน์นะครับที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับ อันนี้เราก็เดินเข้ามาภายในพระราชวังนะครับ ก็จะมีพวก รูปปั้นอนุสาวรีย์ต่างๆ แล้วก็มี โบสถ์นะครับที่อยู่ในพระราชวังนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นโบสถ์นะครับในพระราชวังแวร์ซาย แล้วก็เดินออกมาเรื่อยๆ ก็จะเจอกับ พวกริมทางเดินนะครับ ที่คล้ายๆเป็นบริเวณโถงทางเดินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นภาพวาดนะครับของพระราชวังแวร์ซายนะครับ ก็จะมีพวก สวน และก็น้ำพุที่อยู่ด้านหลังพระราชวังนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพทั้งหมด นะครับภาพวาดทั้งหมดของพระราชวังแวร์ซายนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นโมเดลของพระราชวังแวร์ซายนะครับ ต่อมานี้เป็นห้องพักของ พวกพระราชินีนะครับ หรือ Queen's Chamber นะครับ เราก็เดินมาเรื่อยๆ ก็จะมาถึงห้องกระจกหรือว่า Hall of Mirrors นะครับ เป็นหนึ่งในจุดที่งดงามที่สุดของแวร์ซายนะครับ ด้วยความยาวกว่า 70 เมตรนะครับ ผนังด้านหนึ่งเป็นหน้าต่างสูงจดเพดานนะครับ อีกด้านเป็นกระจก 357 บานสะท้อนแสงธรรมชาติ ทำให้ทั้งห้องดูเจิดจรัสยิ่งขึ้นในเวลากลางวันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของ Hall of Mirrors หรือว่าห้องกระจกนะครับ เพดานตกแต่งด้วยภาพวาด เฟรสโกนะครับเล่าชัยชนะของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 และนี่คือสถานที่ที่มีการลงนามในสนธิสัญญาแวร์ซายซึ่งยุติสงครามโลกครั้งที่ 1 ในปีคศ 1919 ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในพระราชวังก่อนที่เราจะเดินออกจากพระราชวังนะครับ ก็หลังจาก เดินชมภายในพระราชวังแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเดินออกมาทางด้านหลังนะครับ ซึ่งก็จะพบกับที่ถ่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็น หนึ่งในสวนที่งดงามที่สุดในโลกนะครับ เรียกว่าเป็นสวนแวร์ซายหรือว่า Gardens of Versailles นะครับ ซึ่งถูกออกแบบโดยแอนเดเล นอตนะครับ สวนที่อยู่ด้านหลังพระราชวังแวร์ซายนะครับ ก็จะมีทั้งน้ำพุนะครับ มีสวนสีเขียวๆนะครับ มีลานกว้างนะครับ แล้วก็มีทะเลสาบ มีรูปปั้นต่างๆนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ โดยรวมนะครับ อันนี้เป็นน้ำพุนะครับ แล้วก็ตึกด้านหลังของพระราชวังนี้นะครับ ก็เป็นวิวที่สวยงามมากนะครับ ก็จะมีสีเขียวของสวนนะครับ แล้วก็มีต้นไม้ต่างๆ มากมายนะครับ ด้านหลัง รวมถึงมี ทะเลสาบด้วยนะครับ สวนแวร์ซายก็สะท้อนปรัชญาการปกครองของพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 อย่างชัดเจนนะ เพราะสวนถูกออกแบบตามแนวคิดว่าธรรมชาติอยู่ภายใต้อำนาจของกษัตริย์นะครับ ทุกอย่างถูกวางแผนอย่างมีสมมาตรนะครับ มีเส้นทางเดิน แนวต้นไม้ ทะเลสาบ รูปปั้น และก็น้ำพุนะครับ ทุกองค์ประกอบจัดเรียงอย่างแม่นยำ แล้วก็สามารถมองเห็นได้จากจุดศูนย์กลางนะครับ อันนี้เราก็เช่ารถแล้วก็ได้ขับรถไปชมพระราชวังด้านหลังนะครับ เป็นสวนด้านหลังนะครับ เพราะว่าสวนนี้มีขนาดใหญ่มากนะครับ เดินไม่ไหว น้ำพุในแวร์ซายมีมากกว่า 50 จุดนะครับ ใช้ระบบแรงดันน้ำและท่อส่งน้ำจากแหล่งน้ำไกลถึง 10 กิโลเมตรนะครับ และก็ถึงจะไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยแต่ระบบนี้สามารถควบคุมให้แต่ละน้ำพุทำงานพร้อมกันได้ในช่วงเทศกาลเปิดน้ำพุ ซึ่งจัดขึ้นในช่วงฤดูร้อนของทุกปีนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนด้านหลังของพระราชวังแวร์ซายนะครับ เมื่อเราขับรถไปด้านหลังอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นห้องโถงในพระราชวังด้านหลังนะครับ พระเจ้าหลุยที่ 14 ไม่ได้มองสวนเป็นเพียงฉากธรรมชาติ แต่เป็นเวทีแสดงอำนาจและวัฒนธรรมนะครับ เขาเคยจัดคอนเสิร์ต โอเปร่า ละครกลางแจ้ง รวมถึงเทศกาลแสงไฟนะครับ ที่มีทั้งดอกไม้ไฟและก็แสงจากโคมน้ำมันนับพันนะครับในสวนแห่งนี้นะครับ เป็นการแสดงพลังอำนาจอย่างละเมียดละไมผ่านศิลปะและความบันเทิงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็เดินกลับมาที่ด้านหน้าของพระราชวังแวร์ซายนะครับ ก่อนที่เราจะออกนะครับ เราก็ได้ถ่ายรูปกับประตูทองนะครับ เป็นประตูขนาดใหญ่ที่ประดับตกแต่งด้วยทองคำและเหล็กดัด เป็นจุดที่โดดเด่นมากเมื่อมองจากด้านนอกนะครับ เป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจและความหรูหราของราชวงศ์นะครับ เมื่อเดินออกมาจากพระราชวังแวร์ซายนะครับ เราก็ได้รับประทานอาหารกลางวันนะครับ ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะครับ เราก็สั่งเมนูกาเลตนะครับ เป็นเครปแบบเค็มนะครับ ก็ข้างในมักจะใส่ชีส แฮมไข่ หรือว่าเนื้อสัตว์อื่นๆนะครับ ส่วนอันนี้เป็นด้านหน้าของโบสถ์นอตเทอร์ดามหรือว่านอตเทอร์ดามเดแวร์ซายส์นะครับ เป็นโบสถ์แถวแถวพระราชวังแวร์ซายนะครับ อยู่ด้านนอกของพระราชวังแวร์ซายนะครับ โบสถ์นี้ทำหน้าที่เป็นเขตปกครองศาสนาสำหรับพระราชวังนะครับ ซึ่งถูกบันทึกเหตุการณ์สำคัญของราชวงศ์เช่น พิธีบัพติศมาการสมรสและพิธีฝังศพ อันนี้ก็เป็นที่นั่งด้านในของโบสถ์นอตเทอร์ดัมเดแวร์ซายนะครับ ตอนที่เราไปนะครับ ก็ภายในก็จะมีหน้าต่างกระจกสีแสดงเรื่องราวจากพระคัมภีร์ เช่น ชีวิตของพระเยซู พระแม่มารีและนักบุญต่างๆนะครับ สีสันของกระจกสะท้อนกับแสงภายในโบสถ์เพิ่มบรรยากาศแห่งความศักดิ์สิทธิ์ของโบสถ์นี้เข้าไปอีกนะครับ ก็จากนั้นนะครับ จากโบสถ์นอตเทอร์ดัมเดแวร์ซายนะครับ เราก็เดินทางกลับมาที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหอไอเฟลนะครับ เมื่อมองจากมุมตอนกลางวันนะครับ ก็หอไอเฟลนี้เราได้ไปมาแล้วนะครับ แต่ว่าเป็นบรรยากาศในตอนกลางคืนนะครับ ก็หอไอเฟลก็จะมีการเปิดแสงไฟระยิบระยับนะครับ ส่วนนี้เป็นบรรยากาศของหอไอเฟลตอนกลางวันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศจากมุมมุมหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปดูในคลิปของ Eiffel Tower กันได้นะครับสำหรับรายละเอียดของหอไอเฟลนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศตอนกลางวันนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นร้านขายพวก souvenir หรือว่าของฝากของกรุงปารีสนะครับ ต่อไปเราจะนั่ง tram นะครับ เพื่อไปลงที่ Arc de Triomphe หรือว่าประตูชัยฝรั่งเศสกันต่อ
24 ธันวาคม 2566 นะครับ เวลาประมาณ 10 โมงนิดๆนะครับ อันนี้คือทางเข้านะครับ ที่ต่อแถวเข้ามา ตอนนี้ก็อยู่ ด้านในของ พระราชวังแวร์ซายน์นะครับ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสนะครับ นี่ใช้เลนส์วายนะครับ ถ่ายภาพมุมกว้าง นี่เป็นด้านในของพระราชวังแวร์ซาย ซึ่งเท่าที่ดูตอนนี้นะครับ สู้พระราชวัง เชิงบุญ ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรียไม่ได้นะครับ สู้ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นทางที่เข้ามานะครับ ทางที่ต่อแถวเข้ามา แล้วก็เข้ามาทางนี้ ก็อันนี้เป็น กึ่งกลางนะครับ อยู่ที่กึ่งกลางของ พระราชวังแวร์ซายน์นะครับ กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส 24 ธันวาคมนะครับ 2566 เวลาประมาณ 11:45 นะครับ อันนี้ก็เข้ามาด้านหลังของพระราชวังแวร์ซายน์นะครับ อันนี้ก็เป็นสวน ด้านหลังของ พระราชวังแวร์ซายน์นะครับ ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส อุณหภูมิประมาณ 10 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ถือว่า เกือบร้อนนะครับ เกือบร้อน แต่ว่ามีลมหน่อยๆ นี่เดี๋ยวจะเดินไปตรงสระน้ำ 24 ธันวาคม 2566 นะครับ บ่ายโมงตรงนะครับ อยู่ที่ด้านหลังของ พระราชวังแวร์ซายน์นะครับ อันนี้ก็เดินดูพระราชวังแวร์ซายน์ครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็ เช่ารถกอล์ฟนะครับ เข้าไปดูสวนข้างหลังก็จะมีแต่สวนเปล่าๆเขียวๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะครับ นี่รถนี้ที่เช่าไปนะครับ ก็กำลังจะเดินออกจาก พระราชวังแวร์ซายน์นะครับ ที่ต่อไปจะไปย่านมงมาร์ทนะครับ